เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรกับผมนายจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทยกับผมมีข้อร้องเรียนของประชาชนจำนวนมากมาปรึกษาหารือกับท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยสืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รัฐบาลสั่งปิดกิจการเป็นจำนวนมากและในปัจจุบันก็ยังมีอีกหลายกิจการที่ยังถูกสั่งปิด ผู้ประกอบการพนักงาน รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่เกี่ยวข้อง ได้รับผลกระทบไม่สามารถหารายได้ หนี้ครัวเรือนสูงเพิ่มขึ้นหนึ่งในหนี้ครัวเรือนของประชาชนหลายล้านคนคือค่าชำระเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์รถบรรทุกรถกระบะ ถึงแม้ว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทย จะมีมาตรการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 6 เดือนแต่ในทางปฏิบัตินั้นกลับถูกอ้างว่า ไม่ได้รับผลกระทบบ้างทำเรื่องไม่ทันบ้าง พอขาดส่งเป็นระยะเวลา 3 เดือนประชาชนต้องหันไปพึ่งพาเงินกู้นอกระบบ มากไปกว่านั้น ประชาชนยังต้องถูกเรียกเก็บเงินค่าทวงถาม หรือ ค่าบอกยกเลิกสัญญาเป็นเงินนับหมื่นบาทในสถานการณ์ปัจจุบัน ประเทศไทยมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์แต่อัตราดอกเบี้ยเหล่านั้นไม่เคยลดลงเลยโดยเฉพาะค่าชำระรถยนต์ มือสองผมจึงกราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังกระทรวงการคลังให้แก้ไขเรื่องนี้เป็นการเร่งด่วนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ